สนสามใบนะครับสนสามใบก็ เป็นพืชที่ ต้องการความสูง จากระดับทะเลมัน600 เมตรขึ้นไปก็จะพบตามภูเขา ทางภาคเหนือหรือทางภาคอีสานโดยเฉพาะ อุทยานแห่งชาติ ภูหลวงภูกระดึง เราจะพบอยู่ทั่วไปนะครับ ซึ่ง สนสามใบจะมีเปลือกหนานะครับแล้วก็ ลำต้นสูงนะครับ ก็เป็นต้นสนอย่างหนึ่งที่จะไม่เหมือนสนปฏิพัทธ์ที่เราเห็นอยู่ตามชายทะเลนะครับ นะครับคือสนสามใบนี่คือจุด พักของจุดกลางเต็นท์ของ อุทยานแห่งชาติ ภูหลวง นะครับ จบคลิปเพียงแค่นี้สำหรับสนสามใบ